ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหวยนานาของเรานะคะ วันนี้สูตร 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ทั้งตรงทั้งโต๊ดนะคะ รอบที่ 61 อันนี้จะเป็นของลอตโต้วันนะคะ สีฟ้านะคะ ก็อันนี้เราก็มาดูซิว่ามีวิธีการคำนวณยังไงนะ ก็ก่อนอื่นก็ อันนี้เป็นรอบที่ 61 นะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูซิว่า 3 ตัวบน 2 ตัวบนมันให้อะไรมานะคะ รอบนี้จะเป็น 7 6 7 4 4 นะคะ วิธีการคิดไม่ยากนะคะ ก็จะมีอยู่ว่าเราจะใช้ 2 ตัวล่างนะคะ คือ 44 บวกกับ 8 ถามว่า 8 มาจากไหน 8 ก็มาจาก 4 บวก 4 นี่นะคะ เราจะใช้ 2 ตัวล่างทั้งหมดนะคะ เพื่อเป็นการคำนวณนะคะ ก็จะมีอยู่ว่า 44 บวก 8 เท่ากับ 52 นะคะ บวกลบ 5 แต้ม ซ้ายลบ 5 แต้ม ขวาลบ5ขวาบวก 5 แต้มนะคะ เราก็จะได้เป็น 47 ถึง 57 เนาะ ก็จาก 47 ถึง 57 ก็จะมีอยู่ว่าเข้าไปกี่รอบนะคะ อันนี้ที่นานาแต้มสีไว้ให้นี้คือเข้าไปนะคะ คือ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 ทั้งหมด 7 หางนะคะ 7 หางเข้า 10 10 รอบเข้า 7 หางก็ถือว่าโอเคเนาะ ใครไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นานานะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่ว่าคลิปของนานาที่เผยแพร่ไปจะได้ เห็นเนาะ จะได้แบบว่าแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูคลิปต่อไปนะคะ 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ดบนล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ